เมื่อวานนี้ครับมีข่าวนะครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก วิทยาถาพรนะครับเขาโพสต์ภาพบริเวณริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ในภาพเนี่ยนอกจากบรรยากาศวิวสวยๆแล้วครับมีรถ โฟร์ wheel drive หลายคันนะฮะ
อืม
เข้าไปตั้งแคมป์ตั้งทำอาหารกันนะฮะเนี่ยมีเตา นะครับแล้วก็มีเต็นท์มีโต๊ะมีเสื่อมีเตาแก๊สหุงหาอาหารกันมีคนอยู่ สิบยี่สิบ คนได้เนี่ยนะครับนี่ฮะควันขโมงโฉงเฉงเลยนะฮะนี่ฮะก็มีการตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะมันทำได้หรือเปล่านะครับมันผิดระเบียบของอุทยานแห่งชาติหรือเปล่านะครับ
ครับ
เฟซบุ๊ก คุณวิทยาที่ว่าเนี่ยก็เลยออกมาเรียกร้องนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาตรวจสอบแล้วก็รับผิดชอบนะครับคุณวิทยาที่ว่านี้ครับวิทยาถาพรนะฮะ
ครับ
มีตำแหน่งเป็นรองประธานสภาตำบลบ้านเชี่ยวหลานอำเภอบ้านตาขุนที่สุราษฎร์นี่แหละครับ
ครับ
เขาก็คงจะเป็นเรียกว่าเป็นนักการเมืองในท้องที่อ่ะท้องถิ่นเนี่ยนะแล้วก็
อ๋อฮะ
เป็นนักอนุรักษ์อ่ะ
ครับ
อันไหนที่ถูกต้องก็ทำได้อันไหนไม่ถูกแกก็ต้อง ร้องเรียนก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าหลังจากเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแกบอกว่าเอ่อ เรื่องนี้เนี่ย มีอดีตนักการเมืองตระกูลดังรวมอยู่ด้วยนะที่ไปพักตั้งแคมป์กันเนี่ยนะ แล้วก็กลัวไงกลัวว่าจะเป็นลักษณะเดียวกับกรณีของคุณเปรมชัยอ่ะนะครับที่ไปไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวรที่เมืองกาญ
ครับ
นี่ครับนี่ฮะก็ ก็เลยโพสต์ออกมาเหมือนกับว่าฟ้องสังคมฟ้องโซเชียลมีเดียนะหลังจากนั้นครับ คุณพรสุขศรีรักษาครับรองประธานชมรมผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวอ่างเก็บน้ำรัชประภาครับเขาก็พาชาวบ้าน ประมาณสักสามสิบคนเข้าพบคุณวิโรจน์โรจนะจินดานะฮะเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสกนี่แหละชี้แจงหน่อยที่ว่าทำไมปล่อยให้คนไปตั้งแคมป์อย่างนี้
ครับ
นะครับนี่ฮะ คุณวิโรจน์ก็ชี้แจงบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนอนุญาตเองเพราะว่ากลุ่ม รถพวกนี้ มาขออนุญาต บอกว่าจะไปพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับนี่ฮะ แล้วก็ ไม่ได้บอกว่าจะไปกางเต็นท์อะไรทั้งสิ้นนะนี่ฮะก็เลยอนุญาตเข้าไป นี่
แต่แต่ดูจากอุปกรณ์ที่ขนเข้าไปก็รู้แล้วนะ
นี่เพิ่งถามพี่
ทั้งเต็นท์นี่มีเตาแก๊สด้วยก็คือกะกะ
เออ
อยู่เป็นเดือนเลย
ค้างคืนแน่นอนอ่ะ
เออนี่ฮะก็บอกว่า กลุ่มนี้เข้าไปบอกว่าจะขอไปพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติกมเก้าสิบเก้าคลองแปะระยะทางเจ็ดกิโลเมตรโดยมีการนำรถตัดหญ้าเข้าไปตัดหญ้าด้วย
อืม
คือเหมือนจะไปช่วย
เออ
พัฒนาปรับปรุงอะไรเนี่ยนะก็ปรากฏว่าออพอเข้าไปแล้วเนี่ย พอไปเกิดก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยตัวเองก็ไม่รู้ไงแล้วอย่างแล้วก็แน่นอนที่สุดครับจุดที่ ไปกางเต็นท์กันนี้ฮะริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาเนี่ยไม่ใช่จุดอนุญาตที่จะให้เขาไปทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เออ
นี่ฮะ แล้วไม่ทราบมาก่อนด้วยนะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีการเตรียมอาหารแก๊สหุงต้มโต๊ะอาหารอะไรเข้าไปเนี่ยนะเพราะว่าการเข้าไปลักษณะอย่างเงี้ยไปพัฒนาเนี่ยจะต้องเช้ากับเย็นนะครับไม่มีการให้ไปค้างแรมพอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็
ครับ อ๋อฮะ
เลย ไปแจ้งบอกว่าให้ให้ ให้ออกมา
ครับ
นี่ครับนี่
แต่ดูแล้วเขาก็เป็นพวก สายแคมปิ้งอ่ะอยากจะเข้าไปชมธรรมชาติแต่ ก็
มันผิด
ก็น่าจะไปจุดที่เขาอนุญาตใช่ไหมพอเข้าไปตรงนั้นมันรบกวนสัตว์ไง
เออ เออ
มันจะเป็นป่าลึกเกินไป
ใช่แล้วมันอาจจะเป็นจุดที่สัตว์ป่าเนี่ยมันต้องไปกินดินโป่งกินน้ำใช่ไหมมันเป็นตรงเนี้ยสัตว์ก็ไม่มากินไงเออนี่ครับเอาว่าไปเนี่ยนะครับบอกอดีตนักการเมืองตระกูลดังซะด้วยนะคนที่เข้าไปเนี่ย
อืม ครับ
อืม